ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเล็กอีกแล้วนะครับ เล็กอยู่ที่โชว์รูม Honda Used Car สาขาพัฒนาการนะครับ ครับ วันนี้พามาชมรถเข้าใหม่นะครับ ราคาพิเศษเลยนะครับ เป็นเจ้า Honda City นะครับ 1.5 V นะครับ รถปี 2017 นะครับ เลขไมล์หลักหมื่นกิโลนะครับ เลขไมล์ประมาณ 70,000 กิโลนะครับ ลูกค้า ครับ ราคาตั้งไว้อยู่ที่ 399,000 บาทนะครับ ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะครับ สามารถกู้เต็มได้เลยนะครับ ผ่อนสูงสุดได้ถึง 84 งวดนะครับ ดอกเบี้ย 4 ปีนะครับ อยู่ที่ 2.79%นะครับ ลูกค้า คันนี้นะครับ Honda City คันนี้เลยนะครับ ผ่อนเริ่มต้นนะครับ ประมาณ 6,000 กว่าบาทเองนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ แวะเข้ามาชมรถได้นะครับ หรือสอบถามเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์เข้ามาก่อนได้นะครับ ครับ เดี๋ยวไปชมรถกันเลยนะครับ ชมรถรอบๆคันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Honda City นะครับ 1.5 V นะครับ รถปี 2017 นะครับ ลูกค้าเป็นโฉม Minor Change แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกุญแจ Smart Keyless แล้วนะครับ มาพร้อมระบบ Push Start แล้วครับ ลูกค้า สภาพโดยรวมสวยมากเลยนะครับ เป็นรถผู้บริหารใช้งานนะครับ ครับ เดี๋ยวพามาชมหน้าห้องเครื่องกันด้วยนะครับ ลูกค้า ตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง 1,500 ซีซีนะครับ ลูกค้า เป็นเครื่อง iVTEC แล้วนะครับ ตัว rack นะครับ rack พวงมาลัยจะเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับ ลูกค้า ตัวเครื่อง 1,500 ประหยัดน้ำมันมากเลยนะครับ ประมาณ 14-15 กิโลต่อลิตรนะครับ เคลือบสีรอบคันแล้วนะครับ Honda City นะครับ ปี 2017 นะครับ รองรับน้ำมัน 9195 E20 E85 นะครับ ลูกค้าครับ มาพร้อมเซ็นเซอร์หลังนะครับ 2 จุดนะครับ ครับ เดี๋ยวพามาชมห้องสัมภาระท้ายนะครับ ลูกค้า ภายในกว้างนะครับ ใส่ของได้เยอะเลยนะครับ รถเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุมานะครับ เดี๋ยวพามาชมภายในนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ เบาะไม่มีรอยขาดนะครับ ภายในสะอาดเลยนะครับ เดี๋ยวไปชมด้านหน้านะครับ เบาะคนขับนะครับ สามารถปรับสูงต่ำได้แล้วนะครับ ลูกค้าครับ ตัวกระจกมองข้างนะครับ สามารถพับได้นะครับ ถ้าเป็นตัว Minor Change นะครับ มาพร้อม Econ Mode แล้วนะครับ ฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะครับ มาพร้อมระบบ Push Start แล้ว ออปชั่นถือว่าครบเลยนะครับ ลูกค้า ภายในสวยมากเลยนะครับ ลูกค้าครับ ตัว push start นะครับ ลูกค้า เป็นเกียร์ออโต้แล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นรองท็อปนะครับของ Honda City นะครับ ครับเป็นไงบ้างครับ พาชมรถรอบๆคันแล้วนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ แวะมาชมรถได้นะครับ โชว์รูมอยู่ตรงปากซอยพัฒนาการ 30 นะครับ เปิดทำการทุกวันนะครับ จันทร์ถึงอาทิตย์เลย8โมงครึ่งถึง6โมงเย็นนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ เบอร์ 0917352368 เบอร์โทรเล็กเองเลยนะครับ ลูกค้านอกจากจะขายรถแล้วนะครับ มีรับซื้อเข้าด้วยนะครับ ลูกค้าต้องการขายรถนะครับ แอดไลน์นะครับ ส่งรูปรถนะครับสำเนาทะเบียนรถนะครับ เลขไมล์นะครับ เช็คราคาเบื้องต้นก่อนได้นะครับ ลูกค้าครับยังไงเล็กมีรถเข้าใหม่มาแนะนำเดี๋ยวเล็กมารีวิวให้ชมอีกรอบนะครับ ครับยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เล็กด้วยนะครับ สวัสดีครับ